ปลาตะเพียน ฮึ โอ้ ปลากาใหญ่ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาหากับข้าวอยู่ แม่น้ำชีเด้อครับน้ำเริ่มบกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เลย สิมาลองเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะห่าเที่ยมันหมานกับข้าวนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตาแรกกันครับว่าเราสิหมานปลาบ่เนาะครับ หึ ปลาอิหยังครับปลาลิ้นไฟ เดี๋ยวปลาหมานกัน อู้ อุ้ยหลุดซ้ำ มื้อนี้เอาตาสามเส้นเก้าศอกลงเด้อครับ น้ำบกคักพี่น้องแต่สิเป็นจั่งใดเด้อมื้อนี้ ปลาลิ้นไฟครับ หึ หึ อืม ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยงามๆตัวหนึ่งครับ บ่ บ่ค่อยโพงปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่า ผมเอา อั่น สามเส้นลงนะครับ อืม งาม สองตัวเลยครับ ปลาสร้อย ปลาลิ้นไฟ ปลาสร้อยกับปลาลิ้นไฟอย่างละตัวครับ อู้ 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 สร้อยหนึ่งตัวครับ สร้อยตัวหนึ่งครับ หึ หึ ปลาลิ้นไฟครับ ปลาลิ้นไฟครับ ทำไมไม่ค่อยมีปลาได้เลย แป้งหน่อยครับ อิหยัง อุ๊ยพี่น้อง ปลากาใหญ่ ปลาหมอช้างเหยียบครับ ผมว่าแม่นอิหยังยุบโลด มันปลาใหญ่ ดิ้นแรงคัก นี่ครับ ปลากาใหญ่ ฮะ โอ้ แล่นหลุดแล้ว ปลาคุยลามครับ ปลาคุยลามตัวหนึ่งครับ สงสัยมื้อนี้มันมีแต่ปลาสองเซนห้ามั้งครับ แต่ว่าผมเอา อั่น ด่างสามเซนมาเนาะ ฮึ โอ้ ปลากุมครับ ปลากุมตัวหนึ่งครับ ฮึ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  โอ้ ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อย โอ้ ปลาสร้อยตัวหนึ่งครับ หึ ปลาสร้อยครับ โอ๊ย บ่แม่นปลาสร้อย ปลากุ่มครับ ปลากุ่มตัวหนึ่ง พี่น้อง ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ได้ปลากาตัวหนึ่งครับ พอดีเรือเขาเจ้าไหลมาให้พอดี ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับนี่ ปลาตะเพียน อืมพี่น้องอืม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  โอ้ย ปลากายเหรอครับ อืม มันปลากาแท้พี่น้อง ปลากายเหรอครับ มีแต่ตัวไข่ๆ อืม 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 ปล่อยครับ ใส่ตัวหนึ่งครับ อืม ปลาเล่นไฟครับ ปลาเล่นไฟตัวหนึ่งครับ มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้อง มัน มันบ่ค่อยแล่นครับ แต่ว่าก็ได้ปลาหว่าง หีบหนึ่งอยู่ครับ ได้ปลาบักนา ได้ปลากาสามตัว ได้ นอกนั้นก็เป็นปลากุ่ม ปลาสร้อย ปลาเล่นไฟครับ ได้หีบกว่าๆอยู่พี่น้อง แล้วอยู่ แล้วเช้าอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจั่งพ้อกันใหม่เนาะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมพามายกยอยกสะดุ้งหากับข้าวใหม่ดอกครับ มื้อนี้ไปละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานใกล้ๆครับ ได้ปลากาครับมื้อนี้ โอ้ แต่ว่ามื้อนี้ปลาบ่แล่นครับ เป็นเหลือโตนผมแท้ <laughs> ปลาบ่แล่นนะพี่น้องนี่ แค่นี้ได้ปลาบักนา แล้วก็ปลากาครับ พอได้ปิ้งได้หยังอยู่ดอกพี่น้อง พี่น้องถามมานะครับ ว่าเอาอิหยังรองสะดุ้งนะครับ นี่ก็เป็น เป็นรองเท้าเก่านะพี่น้อง เป็นรองเท้าเก่าที่ เฮ็ดอันนั้น หาอันนั้นรองเท้าที่มันสีหนาหนาแหน่จักหน่อย แล้วก็มีรู รึว่าบ่มีรูเราก็เจาะเองก็ได้ครับ อือ เกิบสีหนาหนาจักหน่อย แล้วก็เอา อั่น ยางมอไซค์เก่านะครับ ยางมอไซค์เก่า เป็นหยังคือใช้ยางมอไซค์ เพราะว่ามันจั่งบ่บาด บาดแอวเรานะครับ เวลาเรา อั่น เอารอง อั่น รองข้างหน้าไว้จั่งซี้นะ นี่ สมมุติว่าเรา อั่น เรารองไว้จั่งซี้ไหมครับ บ่แม่นรองตรง อั่น ให้เราเดะ นี่รองหม้อง นี่ เรารองหม้องขาโต้ยเรานี่ รองไว้เราก็เอาไม้ เอาไม้ไว้หม้องยามยกนะครับ มันจั่งบ่บาด มันจั่งบ่ อั่น มันจั่งบ่เจ็บหน้าขานะครับ นี่ เคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วแต่ถนัดไผมัน บางคนก็ใช้ผ้าขาวม้า บางคนก็ใช้ผ้าขาวม้าแทนไอ้ตัวนี้ แต่ว่าผมว่า อั่น รองเท้านี่ดีที่สุดแล้วครับ บ่บาดเนื้อบ่บาดหยัง แล้วก็รองได้ดีพร้อม เอาไปลองเฮ็ดกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ไปละครับ สวัสดีครับ